สภาวะสองคุณต้องรู้อยู่ตลอดเวลาเลยไม่มีสอง แต่มันเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง สองก็เป็นทุกข์กับสุข หรือจะเป็นโลกีก็เป็นดีกับชั่ว คุณก็ทำให้เป็นหนึ่งเป็นแต่ดีอย่าไปทำชั่วกันละกันเพราะอันนั้นมันต้องมี ส่วนสุขกับทุกข์นั้นไม่ต้องมีเลยไม่ต้องมีสุขทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่ต้องมีเป็นศูนย์เลย สุขทุกข์ก็ศูนย์ แต่ดีชั่วก็มีหนึ่ง ก็ชีวิตอาศัยแค่นี้ก็ดีแล้วทำได้อย่างนี้เลยจริงๆเลยจบ ชีวิตมีศูนย์มีหนึ่งนี่จบแล้วทำสองให้เป็นศูนย์ทำสองให้เป็นหนึ่งได้ เป็นโลกีก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นโลกุตระก็ศูนย์ หมดสุขหมดทุกข์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ส่วนโลกียังมีอยู่ก็มีมีดีแต่ดี ชั่วไม่มี ดีชั่วเป็นสมมุติตามสังคม สังคมนี้ถือว่าคนไปรวยดีชั่ว ถือว่าคนมาจนนี่ดี สังคมนี้ถือว่าคนได้เปรียบชั่ว คนเสียสละดี ไม่ฟั่นเฟือไม่งงไม่สงสัยไม่สับสน ไม่จะพูดอย่างหนึ่งแล้วทำอีกอย่างหนึ่งด้วยพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ยถาวาทีตถาการี ทำตรงตามพูดพูดตรงตามทำ นี่เป็นสัจจะ ในประเด็นที่บอกว่า ระลึกชาติอย่างไรให้เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดประโยชน์ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ ระลึกชาติอย่างไร เราก็ระลึกชาติ อดีตอนาคตบ้าง อย่างอาตมานี่ระลึกชาติเอาอดีตมา จริงๆแล้วพูดตรงๆเลย มาในปางนี้ชาตินี้ของอาตมาเนี่ย อาตมาได้ ได้ปัจจุบันที่มันมีเหตุปัจจัยแบบใหม่ ที่โลกยุคนี้มียุคนี้ เกิดองค์ประกอบขึ้นมา ก็ถือว่าอันนั้นใหม่ แต่ในความใหม่นี้ในปัจจุบันใหม่เหตุปัจจัยโลกยุคนี้มันเป็นอย่างนี้ โลกยุคพระเจ้าไม่มีคอมพิวเตอร์อย่างนี้เป็นต้น ไม่มีความไวความเร็วของการติดต่อกัน เชื่อมโยงกันเป็นต้น แม้แต่หนังสืออย่างนี้ก็ไม่มีเหตุปัจจัยในยุคพระพุทธเจ้าเป็นต้น แต่ยุคนี้มีแล้วก็ทำประโยชน์ขึ้นมาได้ อาตมาก็ได้จะว่าสิ่งใหม่ก็พวกนี้มาประกอบใหม่ แต่เนื้อหาแท้ๆนั่นคือความเก่า ความรู้เก่า อาตมามายุคนี้ปางนี้เอาความรู้เก่าที่มีมาแล้วอาตมามีมาครบอรหัตผล มีมาครบของความเป็นอรหันต์ เอามา ใช้ความรู้เก่ามาประกอบกับเหตุปัจจัยพวกนี้ และก็พูดด้วยภาษาสมัยนี้ภาษาของพวกคุณฟังรู้เรื่องนี้ เอาของเก่าบาลีบ้างมาขยายความประกอบยืนยันอ้างอิงไป พวกคุณก็ฟังเข้าใจรู้เรื่องเอาไปทำเอาไปปฏิบัติได้มาจนกระทั่งมาเป็นมนุษย์อย่างนี้ มีสารณียธรรมหกอย่างนี้มีหมู่บ้านชุมชนชาวอโศก ที่เป็นหมู่บ้านสารณียธรรมหกเป็นหมู่บ้านที่มีวรรณะเก้า อาศัยพุทธพจน์เจ็ดของพระพุทธเจ้า แล้วก็อยู่กันสบายไหม ใครคิดอยากจะคิดออกไป แสวงหาลาภยศสรรเสริญโลกีสุขข้างนอกแล้วบางยกมือ ทำไมอั้นตู้แล้วเหรอ สิ้นท่าสิ้นทางแล้วเหรอ ฮะ ไม่เพราะอะไร ฮะ เราหยุดแล้วสิเธอยังไม่หยุด เรารู้ที่จบที่พอที่เป็นไปที่สบายแล้ว แต่เขายังไม่พอกันคนในโลก เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าเรียนรู้ธรรมะ โลกุตตรธรรมเนี่ยเราจะรู้ชีวิต รู้กรอบของชีวิต ว่าชีวิตของเราเนี่ย จะมีกรอบอยู่ โดยไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปกระดีกระดากะ เกินนอกกรอบนี้แล้ว โสดาก็มีกรอบหนึ่ง สกิทามีกรอบหนึ่ง อรหันต์มีอีกกรอบหนึ่ง เพราะคุณรู้ตัวเองได้ แต่เออเราอยู่ในกรอบแค่นี้เนาะ สบาย สบายแล้วมีปัจจัยสี่เป็นต้น กับมีบริขารบ้างเครื่องใช้ที่พอใช้วันวันหนึ่งก็โอ้ย เครื่องใช้ที่มีใช้ก็ใช้ได้เต็มที่อยู่แล้ว ไม่ขาดไม่เหลืออะไรเลยก็เป็นประโยชน์ นะจะบำเรอใจบ้าง เป็นเครื่องเล่นบ้างอะไรอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องเล่นประกอบให้เล่นอยู่แล้ว พอแล้ว หรือไม่เครื่องเล่นอย่างนี้คนไม่ถนัดเลยทำไม่เป็นไอ้เครื่องเล่นพวกนี้ แต่ก็มี นะมีงานมีดินน้ำไฟลมมีกิจอะไรต่ออะไรให้เล่น ให้เราทำ ไอ้เรื่องจะไปเต้นไปดีดไปเล่นไปแย่งชิงเออทำอย่างนี้จะได้เงิน มากขึ้นทำอย่างนี้จะได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญมากขึ้นเราก็ มันก็ไม่ไม่ต้องเอาลาภเอายศเอาสรรเสริญอะไรมาประกอบ ไม่เป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญแต่เป็นของจริง ที่มันเป็นสาระเป็นประโยชน์นี่เออแค่นี้เราก็โอ้วันนี้ก็มีงานเต็มมือ ทำได้สบาย ที่นี่ มีงานให้ทำทุกเวลาแล้วคุณเองคุณจะทำ ใช่ไหม อ่าไม่มีอะไรไปเดินเก็บผักมาให้ครัวก็เหลือแหล่แล้ว เนาะ หรือไม่ก็ไปล้างชามในครัวในอะไร ไม่เยอะไป นะช่วยงานนั้นงานนี้อะไรต่ออะไรไปช่วยแผกช่วย รวบรวมช่วยทำมนุษย์นี้กับคนนี้เพราะของเรามันมีสาธารณะมีงานมีกิจช่วยกันคนละไม้คนละมือตามปฏิภาณปัญญา รู้ว่าตัวอย่าขี้เกียจไม่ขี้เกียจแล้วก็เออช่วยกันทำงานที่มันประกอบเป็นประโยชน์ทั้งนั้น งานไร้ประโยชน์พวกเรา ไม่มี คือมีมีธรรมะกันจริงๆว่า งานงานที่เป็นไม่ใช่งาน กิริยาพฤติการพฤติกรรมที่มัน ไร้ค่าไร้ประโยชน์เป็นโทษด้วยนะนั้น หาได้ยากในกลุ่มสังคมอย่างสังคมเราเนี่ย ใช่ไหม หาได้ยาก นี่เราดูออกนะ อ่านพฤติกรรมพฤติการของมนุษยชาติมีกิริยาของมนุษยชาติ อยู่อยู่ยังไงเนี่ยเรียนรู้สัจธรรมไม่ใช่ไปรู้เรื่องบัญญัติภาษาที่โอ้โหวิจิตรพิสดาร แต่เข้าใจแม้แต่คำว่ากายกายะ ก็ยังไม่รู้สองสภาพนี้รูปนาม จิตเข้าไป รู้ภาษาพยัญชนะเยอะนะ แต่ให้จิตนี่ไปเป็นอย่าง มีประกอบกับกายประกอบกับรูปนอกสองสภาวะแล้วก็จัดการสังขารปรุงแต่งเป็นอภิสังขาร ให้มันรู้จักตัวสำคัญคือตัวที่มันทำให้เรายุ่งตัวให้เราติดยึดมากเรื่องมากความรู้มากโอ้โหเรื่องใหญ่ๆฉะนั้นฉันจะต้องทำงานกับสังคมกว้างขวางงั้น ใหญ่นะกว้างมหาศาลเลยนะ ไม่เสร็จสักทีหนัก โอ้โหงานเยอะกิจเยอะอะไรเยอะ <laughs> นี่คนไม่รู้จักสภาวะความจบของจุดจบของจิตรูปกับนามองค์ประกอบสองสภาวะ อาตมาแค่จบสองสภาวะแล้วก็ทำงานอยู่นี่ก็งานเยอะแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปหาอีก มีให้ ทำงานมีให้อธิบายมีให้ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งทวนไปนั่งรวบรวมอีกนะ อาตมาไม่ต้องบางทีก็ ข้องใจสงสัยก็เปิดดูพระไตรปิฎกว่าพระเจ้าว่าไงบ้าง เท่านั้นก็พอแล้วหลักฐานมีแล้วไม่ต้องมากต้องมายพึ่งแต่เฉพาะอาตมาพึ่งแต่พระไตรปิฎกอรรถกถาจารย์ก็ไม่พึ่งไม่ได้ไปดูถูกอรรถกถาจารย์นะ อาตมาพึ่งแต่พระไตรปิฎกนี่เหลือพอแล้วไง เข้าใจแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเอารายละเอียดจากอรรถกถาจารย์ ก็อธิบายอยู่เนี่ยไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย ไม่ได้อาตมาไม่ได้รู้มากนะแต่อาตมารู้เนื้อแท้แก่นแท้เนื้อหาสาระก็พูดได้ประโยชน์กันนี่ก็เลยได้แต่คนประโยชน์มา ชาวโศกนี่เป็นคนรู้จักสารัตถะรู้จักประโยชน์รู้จักปรมัตถ์ แล้วก็ฟังรู้เรื่องแล้วมาเอาก็เลยมีจำนวนเนี่ยและไอ้คนที่ไม่รู้จักรู้แต่สมมุติรู้จักตรรกะรู้จักแต่ความรู้มากความรู้เฟื่องฟูไป เยอะ เพราะความตรัสรู้ของพระเจ้าถึงจิตเป็นประธานสิ่งทั้งปวงเนี่ย สุดยอดและจบละความรู้ในประดาความรู้ที่อาตมาสรุปแล้วสรุปอีกไม่รู้กี่ทีแล้ว ว่าความรู้ทั้งหลายแหล่นั้นมีความรู้สารพัดแง่สารพัดประเด็นสารพัดแยกไปเป็นวิชาต่างๆวิชาประดะ เยอะแยะ พระพุทธเจ้าก็เห็นสำคัญวิชาเดียว วิชาที่เป็นโลกุตระ รู้จักโลกรู้ทันโลกอยู่เหนือโลกซะจบโลกเลย จบแล้วคุณจะเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกก็ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้น สลายอัตตาอัตภาพไปเป็นอนัตตาไปเป็นดินน้ำไฟลมไปได้เลยแล้วจบแล้ว คุณจะอยู่อีกจนกระทั่งเป็นคนสุดยอดเป็นพระพุทธเจ้าอีกทีก็เชิญไม่มีปัญหาอะไรนี่ อย่างอาตมานี่ตั้งใจจะอยู่อยู่อาตมาก็ทำ เพราะงั้น ในความหมายของการระลึกชาติพูดถึงประเด็นนี้ ระลึกชาติอย่างไรให้เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดประโยชน์ในปัจจุบัน ระลึกถึงความจริงที่อาตมา พูดแล้วว่าปัจจุบันคือความจริงความจริงคือปัจจุบัน ระลึกอย่างไรคุณจะอยู่กับปัจจุบัน นี่แหละเป็นประโยชน์ นี่เป็นประโยชน์คุณคิดดีๆไตร่ตรองดีๆว่าเออคุณหนีจากปัจจุบันไปเนาะ เผลอไปกับอดีต เผลอไปกับอนาคต ไปมาก ก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มีอนาคต คุณต้องมีต้องคำนึงถึงอนาคตนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ เป็นไปต่อไป ส่วนอดีตนั้นน่ะ คุณอย่าไปกังวลอย่าไปอะไรเลยมันจบไปแล้ว มันแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ มันก็ได้แต่เป็นความจำที่คุณเอามาเตือนตนเองเป็นตัวอย่างให้แก่ตนเองว่าเฮ้ยไอ้อย่างนี้นะมัน มันเคยออกวิบากให้แก่เรานะอย่างนี้นะอย่านะ อ่าอย่างนี้เอออย่างนี้เป็นกุศลวิบากเอออย่างนี้ดีเอออันนี้ทำต่อ ไอ้อย่างนี้เป็นอกุศลวิบากเอออย่านะ ก็เป็นประโยชน์อยู่ขนาดนั้นเท่านั้น ก็อาศัยมัน ทำกับปัจจุบันนี่แหละเอาอดีตเป็นประโยชน์อย่างที่ว่านี้และคุณก็ทำอนาคตไปใหม่ ปัจจุบันนี้จะไปเป็นอนาคตก็เอาเหตุปัจจัยที่จะเป็นอนาคตคุณก็ต้องมีปฏิภาณปัญญาเออถ้าเรามีสอง ถ้าเราทำอีกสองสองคืออะไรที่จะทำในอนาคต คุณก็ทำสองบวกสองก็จะได้เป็นสี่ โอ้ทำแล้วมันไม่ได้สองไงมันได้หนึ่งเออได้แค่สามวะเอา ก็ดี เอาเข้าจริงๆสองจะทำอีกสองมันดันไปได้ลบสองไอ้ยาเท่าทุนไว้ <laughs> ไม่ได้อะไรมันลบสอง เออจะทำให้ได้สองมันลบสอง เท่าทุน นะ ถ้าคุณไม่มีอนาคตที่จะทำสอง คุณทำไปมีลบสองไอ้ยานี่ขาดทุนไปเรื่อยเลย <laughs> เอาตัวเลขสังขยาเลขมาพูดให้ฟังพอเข้าใจเนาะ อันนี้เป็นตัวบอกกาละกับกรรมที่คุณจะทำกับอะไรเหตุปัจจัยอะไร เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราก็ไม่ได้โง่เง่าอะไรจนเรื่องว่าแล้วเราจะทำอะไรกับอะไรอะไรเป็นเหตุปัจจัยของชีวิตที่เราจะทำ จะร่วมสร้างร่วม ประพฤติไปด้วยกัน ก็แบ่งหน้าที่กันคนไปทำกสิกรรมก็ทำคนทำวิศวกรรมก็ทำคนทำสื่อก็ทำไป คนทำปัดทำกวาดก็ทำไป คนทำอะไรอะไรก็ไป คนจัด โต๊ะนี่ก็จัดไป เสร็จแล้วเราก็อาศัยประกอบไปเท่านั้นแหละ แต่ประโยชน์ในปัจจุบันที่เป็นสาระนี่คืออยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วเราเน้นอะไรเป็นสาระแก่นสารที่เป็นเห็นว่ามันสำคัญ เมื่อฟังเข้าใจ ปฏิบัติได้เอาไปปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติหนึ่งฟังเข้าใจ และไปปฏิบัติได้เห็นเป็นประโยชน์เราก็ทำอาศัยประโยชน์นั้นๆๆไปในชีวิต สิ่งแต่ก่อนนี้เราหลงว่าเป็นประโยชน์ แต่ก่อนเราหลงว่าโอ้ต้องไปทำอย่างโน้นเป็นประโยชน์ เอาเวลาไปให้กับอย่างโน้นมากด้วย ตอนนี้เข้าใจแล้วโอ้โห มันสาระน้อย หรือไร้สาระ เราก็เลิกมาเลิกมา เคี่ยวเอาสาระที่เราคิดว่าเออชีวิตเรา ต่อไปก็เท่านี้เนาะ นอกนั้นก็ไม่ต้องแล้ว แม้ที่สุดไม่ต้องไปหาเงินแล้ว แล้วชีวิตอยู่ได้ไหม อ่า ไม่ต้องไปหาเงินแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องลึกซึ้งอันนี้นี่นะ คุณไม่ต้องไปหาเงิน ไม่ต้องไปหาแล้ว คุณก็ทำอยู่เนี่ยแต่มันจะมีเงินจรมาจรมามีไปมีมามีไปมาแต่ละคนบารมีไม่เท่ากันเอาจริง จริง บางคนกระปิดกระปรอยบางคนมาเป็นก้อนๆ ไม่ได้ขาดไม่ได้เหลืออะไรเลย บางคนขาดแคลนมี แต่ในพวกเราเนี่ย น้อยเพราะว่าพวกเราไม่ต้องการมากแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยขาดแคลน ยิ่งคนไหนจบที่ศูนย์ จบที่ศูนย์มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ส่วนมากจะพอมีบ้าง มีในเงินรัฐบาลให้ก็มีไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมส่วนกว้างมาถึงอายุเท่านั้นนี่รัฐบาลให้บ้างอะไรก็บ้างไม่เป็นไม่เป็นปัญหาอะไรหรือว่าพิการก็ให้อะไรไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่พิการก็ก็มี นะยิ่งเราเป็นคนดีๆคนจะเอามาให้ เอามาอันนี้เอาไปเอาไปทำอันนี้เอาไปทำอันนี้ช่วยอันนี้เอาไปทำช่วยอันนี้เห็นทำเอาไปใช่เอาไปทำมันไป ซึ่งมันเป็นความเข้าใจมันเป็นปัญญามันเป็นความลึกซึ้งของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน เห็นอะไรเป็นสาระเห็นอะไรบุคคลที่ควรจะให้สิ่งเหล่านั้นเหล่านี้ไป อ่า และคนนั้นจะเอาอันนั้นไปใช้เป็นประโยชน์ได้ นี่มันเป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้ง แล้วมันก็ไม่เฟ้อ ลึกซึ้งแล้วก็ไม่เฟ้อ คันเข้ามาเหลือแก่นแล้วไม่มาก เหตุปัจจัยของชีวิตนี่ไม่ต้องมาก ก็อยู่สบายไม่ต้อง ไปกระดีกระดากับบาว่าบอบอก็โอ้โห ไอ้ง่ายๆแม้ไว้ ปีนี้เรา อันดับการรวยตกไว้ ไม่ได้ ปีหน้าข้าต้อง เบ่งให้ความรวยของข้าต้องชนะเองให้ได้ คุณคิดดูซิว่ามันจะเมื่อยไหม <laughs> แต่มันมีอย่างนี้ปีนี้กิเลสเรามาก ปีหน้ากิเลสเราจะต้องน้อยลงกว่านี้หรือหมด เอออันนี้สิ อันนี้สิน่าจะมาเอาเวลานี่แหละเพื่อวิชาที่พระพุทธเจ้าท่าน เรียนรู้หมดทุกวิชาเสร็จแล้วไม่เอาแล้วทิ้งหมดเลยทุกวิชามาเอาวิชานี้ สอนวิชานี้พาคนมา กิเลสมันมากเอาให้มันหมด ท่านสอนวิชานี้ เป็นที่สุดแห่งมนุษย์แล้วก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปแล้วค้นคว้ามาตลอดพระชนชีพไม่รู้กี่ล้านล้านล้านปีจนได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง สุดท้ายก็มาทำงานนั่นนี้สุดท้าย สี่สิบห้าปี เลิกจบ พอแล้ว ที่จริงถ้าทำเป็นโพธิสัตว์มาก็เหมือนกันแหละมาเอาเงินงานนี้แหละงานให้เลิกโง่ เลิกไปวุ่นวายโลกมาเอาตัวลดกิเลสลดกิเลสนี่แหละเป็นโพธิสัตว์ก็มา สอนเรื่องนี้ทำเรื่องนี้เป็นพระพุทธเจ้าน่ะแน่นอนสูงสุดพระโพธิสัตว์ทุกองค์ก็มาสอนเรื่องนี้แหละ ให้มาลดกิเลสนี่แหละ เป็นวิชาโพธิสัตว์และพุทธเจ้า อ่า ในคนเนี่ยชีวิตคนเนี่ย สุดยอดชีวิชา วิชาที่จบสิ้นจบกิจได้ อ่า สุดยอดความรู้สุดยอดความจริงแล้ว แล้วเราจะรู้ ว่าทุกอย่างนี้มีอยู่กรรมกับกาละ กรรมการกระทำกับเวลา อาตมาเคยพูดมาแล้วว่ากรรม กับกาละนี่แหละคือ of continuum ไอน์สไตน์เขาก็ค้นพบ space and time of continuum เขาค้นพบว่า space ก็คือ ทุกสภาพ space อวกาศและทุกอย่างที่บรรจุอยู่ในอวกาศเนี่ย space กับการเคลื่อนไปเรียกว่ากาละ time การเคลื่อนไป กับทุกๆสิ่งทุกอย่าง สรุปลงมันได้มีเท่านั้นเองจริงๆ นะของเขายังของไอน์สไตน์ยังไม่เข้าถึงวิญญาณยังไม่เข้าถึงจิตยังไม่เข้าถึงนามธรรม เป็นวัตถุธรรม Space and Time of Continuum Continuum ก็คือการ เชื่อมต่อปรุงแต่งกันอยู่เป็นปัจจุบันธรรม เรียกว่าสันตติหรือว่าต่อไปเกิดดับอยู่ด้วยเงี้ยด้วยกันนี่แหละ เรียกว่า continuum กรรมกิริยาของเหตุปัจจัยสองอย่างนี่แหละ อยู่ตลอดเวลา ทีนี้พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ไม่ใช่มีแต่ space and time แต่เป็นกรรมกับ time กรรมกับกาละ of continuum of continuum นะ มีสองอย่างกรรมกับกาละ กรรมนั้นมีจิตวิญญาณเป็นตัวตั้ง กรรมแล้วก็กาย ถ้าโง่ก็กรรมแล้วก็กายก็เป็นกาม ถ้าโง่ก็เป็นกาม กรรมเนี่ยประกอบไปด้วยกาย กับจิต จิตเป็นตัวประธาน ทำกับกายข้างนอก โง่ก็เป็นกาม หมดโง่ไม่มีโง่หมดกาม มีปัญญามีพลังปัญญาเพียงพอที่จะ เห็นว่า กามก็ เป็นอาการของอารมณ์ อาการของความรู้สึก ที่เราไปยึดติดปรุงแต่งกันไว้แล้วก็จำไว้เป็นอุปทานว่า มันเป็นสุข ที่จริงมันเป็นกิริยาเท่านั้น กิริยาของสิ่งสองสิ่งปรุงแต่งกัน แล้วก็เกิดสภาพอีกสภาพหนึ่ง เรียกโดยศัพท์ว่าสังขารปรุงแต่งกัน ถ้าไม่มีกิเลสกามกิเลสพยาบาทอะไรมาปรุงแต่งร่วมด้วยเลย คุณทำกามทำปฏิฆะหรือรายละเอียดของกรรมของกามของปฏิฆะที่ละเอียดไปอีกจนกระทั่งถึงเศษธุลี ของอุทธัจจะเศษธุลีของถีนมิทะอะไร หมดแล้วไม่มีแล้วไม่เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกองเป็นทั้งกระจายกระเจยก็มีเป็นสภาวะสภาพชัดเจนเต็มที่แล้ว คุณก็ศูนย์ศูนย์ สภาวะสองคุณต้องรู้อยู่ตลอดเวลาเลยไม่มีสอง แต่มันเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง สองก็เป็นทุกข์กับสุข หรือจะเป็นโลกีก็เป็นดีกับชั่ว คุณก็ทำให้เป็นหนึ่งเป็นแต่ดีอย่าไปทำชั่วกันละกันเพราะอันนั้นมันต้องมี ส่วนสุขกับทุกข์นั้นไม่ต้องมีเลยไม่ต้องมีสุขทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่ต้องมีเป็นศูนย์เลย สุขทุกข์ก็ศูนย์ แต่ดีชั่วก็มีหนึ่ง ก็ชีวิตอาศัยแค่นี้ก็ดีแล้วทำได้อย่างนี้เลยจริงๆเลยจบ ชีวิตมีศูนย์มีหนึ่งนี่จบแล้วทำสองให้เป็นศูนย์ทำสองให้เป็นหนึ่งได้ เป็นโลกีก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นโลกุตระก็ศูนย์ หมดสุขหมดทุกข์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ส่วนโลกียังมีอยู่ก็มีมีดี แต่ดี ชั่วไม่มี ดีชั่วเป็นสมมุติตามสังคม สังคมนี้ถือว่าอันนี้ สังคมนี้ถือว่าคนไปรวยนี่ชั่ว ถือว่าคนมาจนนี่ดี อย่างนี้เป็นต้น สังคมนี้ถือว่าคนได้เปรียบชั่ว คนเสียสละดี อย่างนี้เป็นต้น ไม่ฟั่นเฟือไม่งงไม่สงสัยไม่สับสน ไม่จะพูดอย่างหนึ่งแล้วทำอีกอย่างหนึ่งด้วยพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ยถาวาทีตถาการี ตรง ทำตรงตามพูดพูดตรงตามทำ นะ อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นสัจจะ เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้สัจจะเหล่านี้แหละ เราเรียนรู้ว่าพุทธเจ้าก็ตรัสไว้หมดอาตมาก็เก็บมายืนยันอธิบายอ้างอิง เออเราทำตรงตามคำสอนพระเจ้าเราทำตรงตามคำสอนพระเจ้าอาตมามายืนยันตรงไม่เชื่อก็ตรวจดูไปพระไตรปิฎก เออตรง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 คุณก็สบายแล้วคุณก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าคุณก็เออแล้วมันดีไหมล่ะมันสุขไหมล่ะ ดีคือโลกีเออก็ใช่ สุขคือโลกุตระเออก็ใช่จะบอกว่าสุขคือโลกุตระคือคือไม่สุขไม่ทุกข์นี่แหละ มันยิ่งใหญ่ก็สุขปรมังสุขขัง ไม่สุขไม่ทุกข์นี่ยิ่งใหญ่ก็สุข มันยิ่งกว่าภาษาเรียกว่าสุขหรือยิ่งเอ่อนั่นยิ่งยิ่งยิ่งกว่าภาษาเรียกว่าสุข คือมันไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะมันปรมังสุขขังนี่ไม่สุขไม่ทุกข์เลย มันยิ่งใหญ่กว่าคุณรู้จักอารมณ์นั้นจริงไหมล่ะ คุณรู้ว่าอารมณ์นั้นจริงแล้วคุณก็ทำได้จริงคนเขาว่าไม่จริงคนเขาว่าของคุณไม่รู้ ก็ let it be.